สิบสาม ค่ะ Toyota Camry คุณลูกค้ารถปี สิบสี่ เจ็ดสิบห้า เกียร์ออโต้ สองพันซีซีรายละเอียดตามแจ้งในบริการนะเลขไมล์เก้าหมื่นกว่าโลเท่านั้นค่าใช้จ่ายตามบริการระบุแจ้งตรวจสอบได้เลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
เชิญค่ะ
ออนไลน์ให้ราคามาแล้วได้มากกว่านี้เลยเชิญได้เลยสู้ต่อไปต่อกดต่อราคาได้เลยสู้ได้ตามได้นะคะ ตอนนี้ราคาออนไลน์แข่งขันราคากันมารัวมาก อย่าลืมนะตรวจสอบราคาและหมายเลขกันด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า สู้ต่อกดต่อราคาได้เลยนะคะ วิ่งไปให้ถึง สามแสนได้เลย สามแสนได้อยู่แล้วคุณลูกค้าคันนี้มาเลยค่ะ กดเรื่อยๆได้เลย สอง เก้า แปด สามแสนราคาตอนนี้สู้ต่อกดต่อราคาได้เลยนะ ถ้าราคานิ่งเมื่อไหร่โฆษกจะนับเลยนะคะสามแสนหกพันราคาตอนนี้ได้มากกว่านี้สู้ใหม่ได้เลย ราคานิ่งไหมแปดพันไปต่อสามแสนแปดพันหนึ่งศูนย์ราคาตอนนี้ค่ะสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกสามหนึ่งแปดสามหนึ่งแปดสามหนึ่งแปดสองศูนย์ออนไลน์สามสองสองสามสองสองสามสองสองไปต่อกดต่อสามสองสี่สามสองสี่สองหกออนไลน์สามสองแปดสามสองแปดสองแปดสามศูนย์สาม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 ศูนย์สามสองสามสามสองสามสามสี่สามสามสี่สามหกไปต่อสามสามแปดไหมคะสามสามแปดออนไลน์ค่ะสามแสนสี่ไหมคุณลูกค้าสามแสนสี่หมื่นบาทราคาตอนนี้นะสามแสนสี่หมื่นบาทค่ะสู้ต่อกดต่อราคาได้เลยนะสามแสนสี่หมื่นบาทสองพันราคาไปต่อสามแสนสี่หมื่นสองพันสามแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งสามแสนสี่หมื่นสองพันนับสองสามแสนสี่หมื่นสองพันบาทสี่พันที่ลานหกพันที่ลานค่ะสามสิบหกราคาสี่แปดหน้าลานนะสามสิบแปดนะสามสิบแปดลูกค้าหน้าลานสามแสนสี่หมื่นแปดพันนับหนึ่งสามแสนสี่หมื่นแปดพันนับสองสามห้าศูนย์ราคากลับมาออนไลน์สามห้าศูนย์ห้าสองไหมคะสามห้าศูนย์ราคาออนไลน์สามแสนห้าหมื่นนับหนึ่งสามแสนห้าหมื่นนับสองสามแสนห้าหมื่นสองพันที่ลานสามห้าสองสามแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันนับสองสามแสนห้าหมื่นสี่พันแสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันนับสองสามแสนห้าหมื่นสี่พันบาทออนไลน์ป้ายหมายเลข
หนึ่ง นับสอง หนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง สามศูนย์หนึ่งห้าเก้า
หกพันหน้าลานค่ะสามแสนห้าหมื่นหกพันราคาหน้าลานสามแสนห้าหมื่นหกพันแปดพันออนไลน์สามห้าแปดสามแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งสามแสนห้าหมื่นแปดพันนับสองสามแสนห้าหมื่นแปดพันบาทออนไลน์ป้ายหมายเลข
นับหนึ่ง นับสอง สามศูนย์หนึ่งห้าเก้า
สามแสนห้าหมื่นแปดพันบาท นับสามขายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะสามแสนห้าหมื่นแปดพันบาทสามศูนย์หนึ่งห้าเก้าสามศูนย์หนึ่งห้าเก้าประมาณสามแสนห้าหมื่นแปดพันบาทที่ลูกค้าออนไลน์ขอบคุณ